มีเรือขามมาเหลียวไปทางนั้นเห็นประเทศลาวแม่เอ้ยจะมันงามคักงามแน่
เอา เออ ตี ไปเดี๋ยวนี้ตีเนี่ย
ที่ไปตรงนี้ล่ะ
เว้ยเอา
นั่น
เอาไปไว้รถแต่ก่อนจะไปน้ำก้อนก็ไปกลางเต้นไป
เอาเนี่ย
ไปกันเด้อ
ไปน้ำเขาตาม
จะไปกลางเต้นเด้อไปไปไป
เออนี่ไงอะไรเนี่ยยำอะไรเนี่ย
แล้วติไปบ้านนี้
เออเออเนี่ยที่เขาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ
ตอนแม่เขาไม่เคยเห็นมันแก้ว
เอา มันเกลียว
เอาไก่ไทยน้ำเนี้ย
แม่
พอดาตนายเอาเอา
เอา ใจเกินร้อยหัวหน้าใจเกินร้อย
กำนันแพพี่น้อง กำนันแพ เอฟ ซี เรามาถ่ายรูปนำ พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี กำนันไปใส่กับมิก เอฟ ซี ฟ้าลม กำนันพามาเที่ยว น้ำโขงค่ะพี่น้อง โอ้ย ลมหนาว ฟ้า ฟ้าลม
แต่ขับก็มีเสียง
ดูดูพี่น้อง
เพราะนั่นก็เป็นวัดที่แบบนี้นะ
อ่า
ไปบ้างเฮ้า
ไอ้กำนันมาเที่ยวน้ำโขงค่ะพี่น้องอู้ยแล้วเบิ่งดู
ร้อยขวบเลยคนนี้
โอ้ยไกลปะนี่
ร้อยขวบ
เดี๋ยวร้อยคอยเบิ่งสักวัน เดี๋ยวร้อยน้องไปอยู่ทั้งฟังกันหนาวกว่านี้
ถ้านอนทำไมไม่เสียใส่เสื้อกันหนาว
<laughs> ป้าดลม
กินอย่างโดนนี่ ถ้าตั้งหัวฝากก็นำบ่อย
เออโอ้ยกินน้ำกินน้ำอ้อยกับข้าวป้าดลมพี่น้องป้าด ปิวได้ไปตัวนี้เนาะป้าด แม่ไฝทองก็มา ท่านรองก็มาท่านกำนันก็มาเคที่ก็มามาครบทีมนะครับ
งามงามของ เออแม่ตรงนี้เป็นแม่น้ำสองสีด้วยนะ
ทีมตลก พี่อืม
ถ้าเราขี่เรือไปตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ
อืมแม่น้ำสองสี มือนี้มาล่ำวัด พระธาตุปากแซงค่ะพี่น้อง
เรียนบอก มีหลายคนเอาสิทันนี้
มา อันนี้กำนันเราพามาเที่ยวอ่าฟังโขงค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งดูฟังโขงพี่น้องปุ่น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 งามหลายบ่ งามงาม เอาเทิงผู้หิวก็หิวเอาผู้กินก็กินบาดนี่ ปาด ปิวแวะ <laughs> ปิวแวะแวะ คุณนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งฟังโขงปาดแล้วเบิ่งงามครับ โอ้ยแล้วเบิ่งไกลๆซุปเขาไม่ไกลพี่น้องงามงามโขดหิน อันนั้นฟังเล่าวพี่น้องฟังเล่าวแล้วเบิ่งพี่น้องฟังเล่าวพี่น้อง คนน่ะคนน่ะ
ได้ครับ
แม่นแม่นที่มันข้ามนั่นล่ะนี่นี่การ ฝั่งแม่น้ำ วัดพระธาตุปากแซงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ่ายรูป ได้หยังไปนี่ยังมาเที่ยวนี่ท่านร้อง
ที่ลาไปหิวค่ะ
ได้หยังไปได้หยังน้ำเพลินไป
ข้างหอยไป ไปใส่เนี่ยต้องพกรับเขาไปเนาะ
ว่าท่านได้หยังจากแนว อันนี้อันนี้ใกล้สิอิ่มไปนี่ใกล้เครื่องท้องไป ย่างสิเอาย่างอีกรอบนึงเนาะจังสิจังสิอิ่ม พี่น้องมาเที่ยวโอ้ย เรื่องสุขเรื่องล่มมานี่ พี่น้อง มาถ่ายรูป